สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายค่ะ เมิดสู่คู่สู่คนค่ะ ทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว และก็ต่างประเทศ มาค่ะ มาอีกแล้ว สุดหล่อก็ได้ Sit down Sit นั่งลงก่อน นั่ง Good boy มาค่ะพ่อแม่พี่น้อง มากินตำซั่วหอยเชอรี่กับอิหยังเกาะ สะเดาลวกพ่อแม่พี่น้อง ว่าจะเฮ็ดป่น บ่ได้เฮ็ดซ้ำพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อค่ะ มาเด้อ มากินข้าวด้วยกัน บ่ได้กินข้าว เป็นตำบักหุ่ง เบิ่งดอกเนี่ย สิอ่อนคัก ใส่ลงไปดูเนี่ย ตำหอยใส่หอยเชอรี่ ตำซั่วเด้อค่ะนี่ แซ่บโพด อยากตำบักหุ่ง เมื่อวานเนี่ย กินบักเงาะทั้งคืนพ่อแม่น้อง บ่ได้นอนเลย ไอค่ะพ่อแม่น้องค่ะ บักเงาะเนาะ หน้ามันหวาน ไอว่าทำ เจ็บคอหมด ดอกสะเดา แซ่บมาก อืม
So, no. Come here. Come here. Hey. Come here. Come here.
ลงไปมันก็ลงไปด้วย
Come. Come here. Come here.
ไปโซ่ลุกขึ้น
ไปกินข้าวไป
ไปกินข้าวไป อัพ
ไปต่อ
มันจะขมๆออกมันๆด้วยค่ะเนี่ยใบมัน ผู้ใดว่ากินขมนี่กินไม่ได้แล้วแหละพี่น้อง เพราะว่ามันขมมาก แต่คนที่ว่ากินขมแล้ว มากินซี่กะขมหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ ตั้งกล้องไปเห็นหัวไป ผักชีน้ำเหี่ยวหมดแล้วพี่น้อง อร่อยมากตำซั่ว โล่งเลยพี่น้อง เป็นไข่เนี่ยโล่งเลยแหละหัวสมองโล่งเลย หัวหอยเชอรี่ กินข้าว ถ้ามีเวลา ก็จะอาบน้ำให้หมาพี่น้อง แต่เวลาจะพอบนเนี่ยอยากกินลาบปลาดุก ห้องหมาพี่น้อง ไปเร็วไปเร็ว ลงไปข้างล่างไป พี่น้องในข่าว เพิ่นบอกว่า Facebook จะเก็บค่ารายเดือนติพี่น้อง มันบอก ค่ารายเดือนเดือนละบาทเตี่ย จากร้อยพันล้านคนมา แต่ละเดือน จะบ่รวยวะพี่น้อง มันข่าวจริงหรือข่าวมั่วล่ะ เพื่อนบอกว่าเพิ่นจะเก็บ เดือนละบาท ค่ารายเดือนของ Facebook ใครไม่จ่ายคนนั้นก็ใช้ไม่ได้นะ ยังสิเตี่ย อ่ะ น้องค่ะแซ่บแฮง เหลืออยู่หน่อยๆ โอ้ย ซุปใส่หน่อไม้ส้มนะ ห้อง อิ่ม พ่อแม่น้องอิ่มค่ะ จักเรื่องจริงจักเรื่องอีหลีเด้อค่ะพ่อแม่น้อง ที่พ่อใหญ่หนึ่งอยู่ใน TikTok เพิ่นเว้าให้ฟังว่า ต่อไป Facebook สิเก็บค่ารายเดือนเดือนละบาทว่าซั่นมันแม่นอีหลีบ่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นั่นล่ะพ้องใจเนาะอยากถามเบิ่งซื่อๆเอาพ่อแม่พี่น้องค่ะสาว NATTACHA_Rพากินจะลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว ขอให้พ่อแม่พี่น้องร่ำๆรวยๆถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเมิดสุผู้สุคนนะคะสาว NATTACHA_Rพากินลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว ขอให้พ่อแม่น้อง ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาว NATTACHA_Rพากินนำเด้อค่ะพ่อแม่น้องค่ะ และอีกแฟนเพจหนึ่งแฟนเพจของแฟนเพจ Facebook ของสาว NATTACHA_Rพากินเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะพ่อแม่น้องเพื่อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเด้อค่ะพ่อแม่น้องค่ะสาว NATTACHA_Rพากินลาไปแล้วขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ